รายการกทมฟุตซอลคัพแข่งขันทักษะกีฬาฟุตบอล ชิงถ้วย เกียรติยศของพระท่านดร.ชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แข่งขันทักษะกีฬาฟุตบอลผ่านเฟซบุ๊กขอกำลังแรงใจจากพี่น้องคนไทยทั้งประเทศช่วยกดไลค์กดแชร์จะเป็นคะแนนให้กับน้องๆผู้เข้าแข่งขัน พบกับผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสอง น้องออฟเด็กชายอินทวงศ์อินศรีเชียงใหม่อายุสิบเอ็ดปี ศึกษาอยู่โรงเรียนม.ต้นตาลมีชัย บ้านหนองพญาเมืองชัยธานีนครหลวงเวียงจันทน์ จากสปป.ลาว ครับมาชมเบสิกทักษะของน้องออฟนะฮะ จากนครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาวที่ส่งเทปเข้าร่วมการแข่งขันทักษะกีฬาฟุตบอลผ่านเฟซบุ๊กนะฮะชิงถ้วย เกียรติยศของพระท่านดร.ชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะน้องออฟจะแข่งกับน้องกัน เด็กชายธีรายุนามเรืองศรีจากจังหวัดอุบลราชธานีนะทั้งสองจะดวลกันผ่านเฟซบุ๊ก ขอกำลังแรงใจนะฮะกดไลค์กดแชร์ก็จะขึ้นเป็นคะแนนให้กับน้องๆทั้งสองคนนะฮะ ก็ขอฝากเด็กเยาวชนคนเก่งนะฮะทั้งสองคน ที่เข้าสู่รายการกทมฟุตซอลคัพชิงถ้วยผู้ว่า ราชการกรุงเทพมหานครพระท่านดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์นะฮะมาดูเบสิกทักษะของน้องออฟนะฮะ ครับจะเห็นว่าตอนนี้น้องดึงลูกฟุตบอลไว้ที่หัวนะฮะ แล้วก็มีการโยกนะฮะตอนนี้ยังไม่หล่นนะฮะ นี่คือทักษะของน้องออฟนะฮะจากนครเวียงจันทน์สปป.ลาวนะฮะขอกำลังแรงใจให้กับน้องๆทั้งสองคนนะฮะ